สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวยนะคะใครอยากสวยสนใจทักเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอสั่งครีมได้ สั่งครีมหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง เหมือนเจ๊แดงเลยมาค่ะเนาะ สั่งเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดโทรมาหาเจ๊แดงรับสายถ้าบ่ได้รับเดี๋ยวโทรกลับนะคะในเมื่อเวลาว่างนะคะเนาะ ค่ะ add ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดสนใจครีมสนใจสบู่สนใจแคลเซียมบำรุงกระดูกและแก้ปวดโรคเกาต์โรคกระดูกกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ไปไปหาเจียนไชยานอนเองเลงอยู่ข้างนอกคำนวณหวย คำนวณหวยแล้วก็นอนเบิ่งมวยอยู่นั่นล่ะมื้อนี้เขามากินข้าวได้โอกาสดีเนาะค่ะเนาะไปไปนำกันบัดนี้ มื้อนี้พาไปถามเซียนไชยา
บ่ทันบอกดอกโอ๊ะ
บ่ทันเว้า
บ่บอกมื้ออื่นต้องว่ากัน
มื้ออื่นยังว่า อันใดสั่นเลขที่เจ้าเขียนไว้
คนมันทันมาแล้วบ่ได้เรียนไปรษณีย์
ไปรษณีย์มารับของค่ะท่านผู้ชมนะ สนใจสั่งกาแฟ สั่ง ครีมมาได้เนาะค่ะ มื้อนี้บ่หลายไล่ใกล้สิออกแล้วมีคนสั่งประมาณสิบกว่ากล่อง <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อเช้าเห็นเขามา
อ๋อมาเก็บเงินวัน
อ๋อ ได้สิบกว่ากล่องมื้อนี้
เก็บเงินค่า
กาแฟ
ซี โอ ดี
อ๋อ
มันต้องส่ง ไลน์เขาก่อน
ค่ะ ไปรษณีย์จะมาเก็บของทุกมื้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เก็บส่งของทุกวันค่ะ ส่งทุกวันเว้นวันอาทิตย์ เช่นชยาก็นอนคำนวณเลขอยู่นี่ล่ะ ใส่ชุดที่เจ้าเขียนไว้นะ
อืมว่ามันสรุปดอกมันหมุนเอเล่อยู่พอเบิ่งถอนเบิ่งตาเอาเบิ่งแล้วก็บ่รู้ดอก
อืม อันเมื่อวานคือเขียนให้เดือนแล้ว
เขียนก็อยู่ในมันหมุนนึกว่าขาดขีดขาดอะไรบ่ได้คัดออก
คัดออกมาให้ดู
บ่ได้คัดมือนั่นก่อนให้มันแล้วภาระมันเอาเทื่อเดียว
เฮ้ยสิคัดยากหยังเนาะ มันสิบ่ทันซื้อมื้ออื่น
บ่เอาเทื่อเดียว อืมท่านอยู่ดอกมันเทื่อบ่ถึงว่ามันยากเอาเทื่อเดียวโลด
เอาก็คัดออกมาใช่ไหม
โอ้ย
เอาเทื่อเดียวมันสิไปซื้อทันติมื้ออื่นน่ะ
ท่านคือเก่าเอา
เขาก็ซื้อเบิดตัว
บ่อึด
ซื้อเบิดแต่ก็กันก็บ่ได้ตัว อืม ก็ได้กินข้าวก็นอน เรื่องมาก ท่าใหญ่ คัดมาเซียนไชยาเพิ่นเอิ้นเอาไปแล้วมาดับแท้แน่นอน
เอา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 ไว้นั่นเอาเขียนชื่อไว้แล้วตาม
คือเหลือหน่อยแท้บัดนี้คือเหลือหน่อยแท้
ก็บ่น้อยก็คัดเห็นแล้ว
อ่ะ
ทำนั่นหลักหลายคือเก่า
อ่ะ ซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนลอตเตอรี่เพิ่นซื้อสามสี่สี่สามบ่
ผ่อนแผงแล้ว
ซื้อสี่สามเนาะ
ครับผม
กับหกสองเอ้ยหกสามเนาะว่าหั่นเนาะ
ครับผมหกสาม
ซื้อหกสามกับสามสี่บ่หรือสี่สามนี่ล่ะ
วันไทยแผงอะเนาะ
มันยังเหลือเขาเจ้าอยู่สี่สาม
ท้ายแผงสี่สอง
อุดหนุนเพิ่นเทื่อมันถูกเลขหน้าเลขหลังค่ะ
ครับโชคโชคมันหมานครับเฮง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 มันหมานครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะรวยรวย
รวยรวยรวย
ค่ะไปเบิ่งหวยเซียนไชยาบัดนี้เอาหวยเซียนไชยาเอามีบ่ล่ะเบิ่งดูล่างหนึ่งแปดมีบ่
ล่างตัวเลย ฮะ
มีบ่เดี๋ยวเบิ่งเทียบกันใส่กัน
อืมเทียบกันใส่ลูกค้ามันนั่น
หนึ่งแปด
เดี๋ยวแต่หกหกแปดเพิ่นเอาเมื่อกี้เนี่ย
หกแปดเจ็ดแปดมีบ่
จะสี่แปด
บ่มี
หกแปดล้านอันน้ำปั้นเนี่ยนะเพิ่นเอาหกแปดเรียบใบสุดท้าย
บ่ อ๋อ
ครับผม
หกแปดหนึ่งแปดอ๋อเลขข้างล่างติดแปดเจ็ดแปดบ่นี่ตัวหนึ่งหรือสี่แปดเจ็ดบ่อ๋อเจ็ดแปดของเพิ่นน่ะเจ็ดแปดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมบัดนี้โอ้ห้องนอนกับห้องทำงานก็อยู่นำกันเนาะมุนอุ้ยปุ้ยมันบ่มีเรือนหลังบ่ใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังไม่ใหญ่หลังบ่ใหญ่ใหญ่หลายเถาะก็ขี้คร้านบ่มีเวลาบ่แม่นคร้านบ่มีเวลาทำความสะอาดเจ๊แดงซื้อเมื่อกี้นี่นะอ๋อนี่นี่นี่ซื้อลอตเตอรี่เมื่อกี้นี่อุดหนุนเพิ่นซื่อๆดอกติดสามเจ็ดสามหกสามสี่สามสี่สามเนาะค่ะเนาะเอ้าคล้ายๆหวยชุดแท้นี่อ๋อคล้ายกันสองแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดเนาะให้ถูกรางวัลเลขหน้าถูกรางวัลที่สองให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะนี่เอาไว้ก่อนมาเบิ่งเซียนไชยาเพิ่นเขียนให้เสร็จละโอ้ยคือมุนแท้เดี๋ยวเจ๊แดงลอกให้จักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมจิได้เบิ่งง่ายๆนี่ค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนะพิจารณาดีๆเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมใกล้ๆกันนี่ค่ะนี่นะสามศูนย์หกศูนย์หกสามแพ้สามเจ็ดห้าสามเก้าสามแสดงว่าติดสามหลายตัวนี้ติดสามติดหกเก้าสามถ้าเก้ามาเก้าสามถ้าหลักเก้ามาเก้าสามเก้าเจ็ด เจ้าเดือนสกาวเพิ่นเก่าเพิ่นมัก เก้าเจ็ด เพิ่นได้เก้าเจ็ดเนาะ เจ๊แดงเก้าสามก็ซื้อ โอ้ยสามศูนย์เอ้ารุ่นให้ออกสามศูนย์นี่ล่ะศูนย์เจ็ดบ่มีค่ะ สามศูนย์ข้างล่างนี่ที่หนึ่งแปดหกแปดเจ็ดแปด เมื่อเช้า คุยกับเพิ่นได้เนาะโอ้เจ้าของปั๊มน้ำมัน อยู่บ้านหนองโคยเนาะ เลขเพิ่นเข้ามาตลอดบ่พลาดเพิ่นว่างวดล่างเพิ่นได้หกกับแปดหรือมันสิมานำกัน โอ้ยสิบ่ได้ซื้อไว้บ่บัดนี้ เอา หนึ่งแปดน่าจะบ่มาเอาหกแปด เจ็ดแปดน่าสิบ่มาเอาหกแปดบ่ ติดแปด เอา คือบ่มักแท้น้อ ท่านผู้ชมเอ๋ย สามศูนย์หกศูนย์หกสาม สวยเนาะเสียงรถประหัดไปไสเนาะ เพิ่นกันเพิ่นกล่องเหลือตัวใดเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้แน่ใจดอกค่ะเพิ่นคัดออกมาให้แล้วอ้าวเลขสามตัวเลขสามตัว แน่เลขสามตัว เจ๊แดงลืมออกมาให้หมดเนาะ ขอโทษขออภัย อ้าว สี่ หกศูนย์ แล้วก็ ห้า หกสาม เนี่ย สามตัว เอา เพิ่นน่าสิมั่นใจหกศูนย์กับหกสามน่ะเนาะ คิดว่านะเพิ่นจังให้ถึงเลขสามตัว แกะมาเบิดแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิดเบิดเบิด เก้าสามหกเจ็ด หกเก้าสามหกเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด แกะออกมาเบิดแล้วค่ะ สามศูนย์หก ศูนย์หกสามสามเจ็ดห้าสาม แกะออกมาเบิดแล้วค่ะเบิดแล้วบัดนี้ สี่หกศูนย์กับห้าหกสามเอา ตัวเด่นค่ะตัวเด่น พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเด้อค่ะเด้อ มันน่าจะออกแน่นอนเลย ข้างล่างมาติดแปดเนาะ เลขคุณกัลยามา คิดเบิ่งดีๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขคุณกัลยามามาสองกับสามเลขเพิ่นเข้าทุกงวดแหม ถ้าแปดมาก็น่าสิแปดสอง แปดสาม ถ้าหกมาก็น่าสิหกสองหกสามเนาะ เก่งกว่าอาจารย์อีกแล้วก็เจ๊แดงวิเคราะห์มาหลายอาจารย์เนาะเพิ่นอาจารย์เดียวเนาะ หกสามอาจสิมาล่างก็ได้ค่ะนะไผจะไปว่าเนาะ นะ หกสามน่าจะมาล่างก็ได้เด้เมื่องวดก่อนศูนย์สองเพิ่นยังมาล่างเนาะเนาะนั่นมันซึ่งมันไม่แน่ไม่นอนข้างบนน่าจะติดแปดก็ได้นะคะเนาะ นี่ หกสามน่าจะลงล่างเอาลงล่างเลยค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงว่าเนาะ แต่หกกึกซื้อน้ำไว้ละบน บนล่างเนาะค่ะเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเด้อค่ะเด้อผิดถูกอย่าว่ากันมีสิทธิ์ผิดได้มีสิทธิ์ถูกได้นะคะคนหมุนอยู่กรุงเทพคนบอกอยู่บางกอกอ่าคนหมุนอยู่กรุงเทพคนบอกอยู่สกลนครเนาะ ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันเอามาฝากมาตอนแล้วพิจารณาเป็นแนวทางขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยในไปนำกัน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อจัดเก็บลงเครื่อง ถ้าโทรมาเจ๊แดงไม่ได้รับสายเดี๋ยวโทรกลับเด้อค่ะเด้อสำหรับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด เบอร์เจ๊แดงเองเนาะค่ะโทรมาได้ถ้าจะ add ไลน์เนี่ยก็คือ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามเจ๊แดงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ